ที่นี่คือวัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดบ้านเด่น ถือเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์ เป็นพุทธศิลป์อันทรงคุณค่าแห่งล้านนาก็ว่าได้ มีอะไรบ้าง ไปดู
นี่ก็คือพญานกกระเวกเสกอำนาจและเสกอะไรนะ อ๋อ เสกเมตตาธรรมนะ
และนี่ก็คือหนึ่งในรูปปั้นสัตว์ต่างๆ ในตำนานและวรรณคดี ตั้งอยู่ตามบันไดทางขึ้นของศาลาวิหาร
แล้วดูพญานาคมีเขา มีเขาเป็นมังกรเลย
ทั้งสวยทั้งน่ารัก ไปดูโซนข้างหลังกันดีกว่า บริเวณนี้เป็นที่ประดิษฐานของ 12 พระธาตุประจำปีเกิดทั่วประเทศ ถือว่ารวมมาไว้ที่เดียวเลย ย้อนกลับไปเมื่อปี 2437 วัดเด่นสลีสร้างขึ้นบนเนินเขา เมื่อก่อนก็เป็นวัดเล็กๆธรรมดานี่แหละ ต่อมาเมื่อครูบาเทืองมาทสีโล มาจำพรรษาที่วัดบ้านเด่น ก็มีชาวบ้านเลื่อมใสและถวายปัจจัยเป็นจำนวนมาก แต่ท่านไม่ต้องการเก็บปัจจัยนั้นไว้ประกอบกับความตั้งใจที่จะสร้างอนุสรณ์สถานแห่งบุญนี้ขึ้นมา จึงเป็นที่มาของการบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ในปี 2534 จนกลายมาเป็นวัดเด่นสลีที่สวยงามแบบนี้นี่ไง